สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ หัวข้อที่คุณครูจะนำมาสรุปให้นักเรียนฟังวันนี้ก็คือ เป็นการ หลักฐานนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกถึงการตั้งถิ่นฐานในดินแดนไทยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะครับหนึ่งก็จะเป็น จารึกนะครับ จารึกแน่นอนก็ต้องเป็นตัวอักษรใช่ไหมลูกเป็นการเขียนนะครับ อาจจะไม่มีเมจิกหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าก็ยังระบุอยู่นะครับ ใช้อะไรเขียน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวอักษรโบราณนะครับที่พบในจารึกนะครับและเอกสารโบราณอื่นๆเนี่ยราวพุทธศตวรรษที่ 12 นะครับเป็นหลักฐานชั้นต้นคำว่าหลักฐานชั้นต้นเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นพร้อมกับเหตุการณ์เนาะก็คือปฐมภูมิใช่ไหมลูกแต่ถ้าเกิดเป็นหลักฐานชั้นรองเขาจะเรียกว่าทุติยภูมินะครับก็คือหลักฐานที่เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์นะครับ ก็คือเป็นหลักฐานชั้นต้นนะครับ แสดงถึงรัฐโบราณเกิดขึ้นในดินแดนไทยก็คืออาณาจักรทวารวดีนะครับ อาณาจักรศรีวิชัย รวมไปถึงอาณาจักรเจนละในประเทศกัมพูชา จารึกเหล่านั้นนะครับ จารึกด้วยตัวอักษรได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียตอนใต้นะครับ ตอนนั้นนะ โดยตัวอักษรของราชวงศ์ปัลลวะนะครับ เขาอันนี้ก็คือหลักฐานที่พบนะครับในดินแดนไทย หัวข้อต่อมา หลักฐานทางด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์ศิลปะนะครับ ในแหล่งโบราณคดีนะครับ เมืองโบราณนะครับ หรือเมืองพงตึก พบตะเกียงโรมันที่กำหนดอายุได้ราวประมาณพุทธศตวรรษที่ 6 การพบเหรียญซึ่งมีตาประทับเนี้ยนะครับ และนามทวารวดีอยู่ด้วยในการขุดบูรณะจุลปโทนเจดีย์จังหวัดนครปฐมทำให้นักประวัติศาสตร์ทราบว่าเป็นเมืองเก่านะครับ ซึ่งมีเจดีย์ จุลปโทนเป็นศูนย์กลางนั้น เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรทวารวดีนะครับ หรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือโทโลโฟตีนะครับ แล้วก็จะมีตะเกียงโบราณนะครับ ที่ก็คือเกิดขึ้นจากจีนนะครับในสมัยก่อนแต่ว่าเราก็มาเจอที่ไทยนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตะเกียงโบราณนะครับ ประโยชน์ของตะเกียงก็คือให้แสงสว่างนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนยังไม่มีไฟฟ้านะครับ มนุษย์ยังไม่สามารถ ผลิตไฟฟ้าใช้ได้นะครับ ตะเกียงก็จำเป็นเนาะ ในการให้แสงสว่างในตอนกลางคืนนะครับ เป็นตะเกียงสำริดนะครับ ต่อมาหลักฐานเอกสารของชนชาติต่างๆนะครับ หลักฐานจากเอกสารโบราณที่กล่าวถึงดินแดนไทย มีอายุย้อนหลังไปประมาณพุทธศตวรรษที่ 6 เช่น คัมภีร์นิเทศะและมิลินทปัญหา หรือหนังสือภูมิศาสตร์ของปโตเรมีนะครับ แล้วก็รัฐโบราณ ที่ถูกกล่าวถึงตอนนี้ก็คือตักโกละหรือตามพอลลิงนั่นเองนะครับ ต่อมาหลักฐานอื่นๆนะครับ หลักฐานอื่นๆก็จะมีคัมภีร์มหาวงศ์นะครับ ของลังกาหรือประเทศศรีลังกานะครับ หรือชาดกในทางพระพุทธศาสนา เช่นตำราเกี่ยวกับโยนกนาคพันธ์ ตำนานเมืองพิมายหรือเมืองนครศรี เมืองโคราชนะครับ น <laughs> ครราชสีมานะครับ ตำนานเมืองศรีโคตบูรณ์หรือ จังหวัดนครพนมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือหลักฐานนะครับ หลักฐานที่พบในดินแดนไทย คุณครูก็สรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็มาเรียนหัวข้อต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ